สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 584 คุณแม่ส่งมาตรา40อยู่อายุ56ตอนนี้ว่างงานคุณแม่สามารถหางานทำสัก3เดือนแล้วให้ที่ทำงานส่งมาตรา33ได้ไหมคะพอครบ3เดือนได้สิทธิ์มาตรา33ค่อยลาออกมาเป็นมาตรา39สามารถทำได้ไหมคะที่กล่าวข้างต้น มีทั้งที่ทำได้และที่ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะสิ่งที่คุณกล่าวข้างต้นมันไม่ได้มีแค่ประเด็นเดียวครับมันมี2ประเด็นประเด็นแรกก็คือ อายุ56แล้วจะไป สมัครงานจะให้นายจ้างส่งมาตรา33ให้ได้ไหมประเด็นนี้ ไม่ต้องถามหรอกครับว่าได้หรือไม่ได้มันคือภาคบังคับครับต้องใช้คำว่า จะต้องเป็นเท่านั้นครับ ถ้าไปสมัครงานในขณะที่อายุยังไม่ถึง60ถ้าความสัมพันธ์เป็นลูกจ้างกับนายจ้างนายจ้างต้องขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนให้โดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ส่วนประเด็นที่2ครับ ก็คือพอทำงานครบ3เดือน แล้วจะลาออกมาเป็นมาตรา39ได้ไหมนะครับและผมก็ไม่เข้าใจด้วยคำว่าได้สิทธิ์ของคุณเนี่ยได้สิทธิ์อะไรนะครับทำไมคุณบอกว่า3เดือนได้สิทธิ์มาตรา33จริงๆความเป็นผู้ประกันตนมาตรา33นั้นมันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เริ่มงานแล้วนั่นคือ มีสถานะเป็นผู้ประกันตนมาตรา33แล้วส่วนสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่3เดือนมันมีทั้ง1เดือนมีทั้ง3เดือนมีทั้ง6เดือน มี5เดือนด้วยมีทั้ง12เดือนครับ ดังนั้นผมไม่เข้าใจ อะไรคือได้สิทธิ์มาตรา33ของคุณนะครับแต่แน่นอนครับ สิ่งที่ผมบอกว่า อาจจะได้หรือไม่ได้ ก็ตัวเลขนี้แหละครับครบ3เดือนแล้วจะออกไปเป็นมาตรา39ถ้าในอดีตครับเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา33มาก่อนแล้วมารวมกับ3เดือนนี้ มีการนำส่งเงินสมทบเข้าไปแล้ว ไม่น้อยกว่า12เดือน เมื่อลาออกมาจากงาน สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ได้โดยสมัครภายในเวลาไม่เกิน6เดือนหลังออกจากงานนะครับแต่ถ้าหากว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาคุณแม่คุณไม่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา33มาก่อนแล้วเพิ่งจะมาเป็นแค่3เดือน ก็ต้องบอกว่ายังไม่พอครับ จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา33แล้วนำส่งเงินสมทบอย่างน้อยครับให้ครบ12เดือน แล้วลาออกมา จึงจะสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา33ได้นะครับ3เดือนไม่พอนะครับต้องต่อไปให้ครบอย่างน้อย12เดือนนะครับหรือมากกว่า12เดือนก็ได้13 14 15 10ปี20ปีก็ได้ ไม่จำกัดอายุครับ เมื่อออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา33มีเวลา6เดือนไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ได้ครับสรุปนะครับ ถ้าหากว่าตอนนี้อายุ56 เข้าทำงานเป็นลูกจ้าง จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ครับ และจะสามารถเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้ ต้องนำส่งเงินสมทบในขณะที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาแล้ว ไม่น้อยกว่า 12 เดือนครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ